ทำไมทุกคนควรจะใช้แขนจับจอ และรู้สึกว่าราคาเนี่ยมันเข้าถึงยาก แต่ไม่ใช่กับตอนนี้ค่ะ เพราะนี่คือแบรนด์น้องใหม่ Humanmotion แบรนด์แขนจับจอที่ราคาเริ่มต้นพันนิดๆ แต่งานวัสดุแข็งแรง ดีไซน์สวย แล้วก็ในคลิปนี้เฟซจะมาแนะนำการเลือกซื้อแขนจับจอให้เพื่อนๆฟังด้วย เอาไป adapt ใช้กันได้เลย ถ้าพร้อมแล้วกดไลค์กดติดตาม ไปดูพร้อมกันค่ะ
สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FreshZ ค่ะ มาเริ่มกันด้วยการหาคำตอบก่อนว่าทำไมเราต้องใช้แขนจับจอ ในเมื่อจอมอนิเตอร์ทุกตัวมีขาตั้งมาให้อยู่แล้ว แล้วสิ่งนี้มันเกิดมาเพื่อใครล่ะ เดี๋ยวเฟซมาสรุปให้ สาม เหตุผลหลักๆ ข้อแรกก็คือช่วยลดอาการออฟฟิศซินโดรมได้จริง ปกติขาตั้งเดิมๆเนี่ยการจะปรับองศาความสูงต่ำมันก็จะไม่ได้เยอะมาก บางรุ่นก็คือเตี้ยเกินไปทำให้เราต้องก้มมองจอ หรือจออยู่ไกลเกินไปก็เผลอยื่นคอเข้าไปหาอีก ผลก็คือตอนเราใช้งานนานๆหลายวันเข้าหลายชั่วโมงเข้าเป็นพันๆชั่วโมงเนี่ยจะทำให้เกิดอาการปวดคอบ่าไหล่ตามมาได้ แขนจับจอเนี่ยก็จะช่วยให้เพื่อนๆสามารถจะปรับองศาจอให้พอดีกับระดับสายตา อยู่ไกลเกินไปก็ดึงมาให้ใกล้มากขึ้น ถ้าใครเป็นออฟฟิศซินโดรมเฟซบอกเลยว่าควรจะมีแขนจับจอช่วยได้เยอะมากจริงๆ ข้อที่สอง ช่วยเพิ่มพื้นที่ใช้สอยหน้าโต๊ะคอม เพราะไม่มีขาตั้งมาเกะกะก็เหลือพื้นที่ให้วางของเยอะมากขึ้น โดยเฉพาะถ้าใครมีพื้นที่โต๊ะน้อยอยู่ในคอนโดเล็กๆ เปลี่ยนไปใช้โต๊ะใหญ่กว่านี้ไม่ได้แล้ว แขนจับแบบนี้ก็คือไอเทมที่ must have สามารถจะวางของหน้าโต๊ะคอมได้เยอะมากขึ้น และ สาม พอพื้นที่ใช้สอยเพิ่มก็สามารถจะแต่งโต๊ะคอมให้สวยได้ แล้วในแขนจับจอส่วนใหญ่มักมาพร้อมกับที่เก็บสาย ช่วยให้โต๊ะดู clean ขึ้นเยอะ รวมถึงดีไซน์ของแขนจับส่วนใหญ่ค่อนข้างสวยอยู่แล้ว สามารถเลือกคุมธีมให้เข้ากับ desk setup ของเพื่อนๆกันได้เลยไม่ยาก สำหรับ trick ในการเลือกซื้อแขนจับจอ สิ่งแรกที่เฟซอยากแนะนำให้ดูก่อนก็คือต้องรู้ว่าจอคอมของเราหนักกี่กิโล ซึ่งปกติจะมีระบุไว้ตามเว็บไซต์ Official ของแบรนด์จอนั้นๆ ทีนี้เราก็ค่อยมาดูรุ่นแขนจับจอว่ารองรับน้ำหนักได้พอดีกันไหม แนะนำว่าให้เผื่อเกินไว้นิดหน่อย เพราะมันจะมีเรื่องของความหนักของสายไฟบ้าง บางคนใช้ light bar ก็ต้องบวกเพิ่มขึ้นตามไปด้วย อย่างแขนจับจอที่เราใช้กันเนี่ยจะเป็นตัว humanmotion t หก หนึ่ง เป็นรุ่นเล็กรองรับน้ำหนักได้ไม่เกิน เก้า กิโล โดยจอที่มักจะอยู่ใน range นี้ก็คือจอขนาด สิบเจ็ด นิ้วจนถึง สามสิบสอง นิ้ว ส่วนแขนจับจอรุ่น humanmotion t เก้า หนึ่ง จะเน้นจอขนาดใหญ่หรือใช้วัสดุโลหะที่น้ำหนักเยอะๆ จะรองรับน้ำหนักได้มากถึง สิบแปด กิโล ใช้งานได้ตั้งแต่จอขนาด สิบเจ็ด นิ้วจนถึง สี่สิบเก้า นิ้ว หลังจากคำนวณเรื่องน้ำหนักที่รองรับเสร็จแล้วมาดูเรื่องของการปรับองศายิ่งปรับได้เยอะปรับได้ง่ายก็ยิ่งดี เพราะเอาจริงรุ่นถูกๆหลายรุ่นมักจะไม่ค่อย flexible สักเท่าไหร่ เฟซใช้มาแทบจะทุกแบบแล้ว ที่เจอบ่อยก็จะเป็นปรับสูงต่ำได้อย่างเดียว หรือดีขึ้นก็คือยืดจอเข้ามาหาตัวได้ใกล้ๆ อีกทั้งบางรุ่นน่ะไม่มีสปริงคอยทุ่นแรง จะยกจะปรับทีเนี่ยก็เหนื่อยอยู่เหมือนกัน ถ้าจะให้แนะนำนะเฟซคิดว่าหาแขนแบบ full motion ที่สามารถปรับได้ทุกทิศทางแบบ สอง รุ่นเนี่ยที่หยิบมารีวิวให้ดูกัน ซึ่งเอาจริงสเปค สอง รุ่นนี้ใกล้เคียงกันมากๆ ที หกขีดหนึ่ง จะเด่นตรงที่สามารถปรับก้มเงยหรือว่าทิวได้กว้างกว่ารวมๆ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า องศา ขณะที่ตัว ที เก้าขีดหนึ่ง จะรองรับประมาณ เก้าสิบ องศา แต่ใช้งานจริงเฟซว่าเพียงพอทั้ง สอง รุ่นเลย ส่วนจุดอื่นๆก็สามารถปรับได้เท่ากัน อย่างเช่นหันซ้ายขวาได้เต็มพิกัด และหมุนได้รอบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย สามารถจะทำจอเป็นแนวตั้งก็ได้ โดยเฉพาะสายทำงานเอกสาร สาย stream ใช้เป็นจออ่านคอมเมนต์ได้แบบแนวตั้ง แต่ข้อควรรู้อย่างหนึ่งคือเพื่อนๆเนี่ยต้องเผื่อความยาวพวกสายการเชื่อมต่อไว้ด้วย ให้ยาวสักประมาณ สองถึงสาม เมตร จะสามารถปรับองศาได้ flexible รวมถึงว่าสายนี้เนี่ยมันก็ต้องไปซ่อนตามช่องต่างๆ ก็เลยค่อนข้างจะใช้ยาวนิดนึง และในแขนจับจอแบบ full motion น่ะมันจะมีระบบสปริงเข้ามาช่วยทุ่นแรง โดยแบ่งออกเป็น สอง แบบหลักๆ มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันเนาะ อย่างรุ่นเล็ก ที หกขีดหนึ่ง จะใช้สปริงแบบ Mechanical ข้อดีคือราคาไม่แพง แต่เวลาปรับองศามันจะไม่ได้ลื่นมาก ต้องออกแรงเยอะกว่า แล้วก็เน้นติดตั้งแล้วปรับยังไงใช้อย่างนั้นไปเลยมากกว่า ขณะที่รุ่นใหญ่ ที เก้าขีดหนึ่ง จะเป็นแบบแก๊สสปริง ปรับได้ smooth ไม่ต้องออกแรงเยอะ สามารถไขปรับแรงต้านได้ เหมาะกับคนที่ชอบปรับองศาแขนจับบ่อยๆ และเรื่องของการติดตั้งอันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน ปกติจะมีวิธีติดตั้งแขนจับจออยู่ประมาณ สอง รูปแบบ ก็คือแบบหนีบไปกับโต๊ะ แล้วก็แบบเจาะรู ส่วนตัวเฟซชอบแบบหนีบเข้าไปเนาะ มันค่อนข้างติดตั้งได้ง่ายกว่า แต่แบบเจาะรูมันก็จะเนียนไปกับโต๊ะ และทีนี้เราก็ต้องดูด้วยว่าแขนจับจอที่เราเลือกมา สามารถจะหนีบกับโต๊ะที่มีความหนาได้เท่าไหร่บ้าง อย่าง สอง รุ่นนี้จะรองรับตั้งแต่ สิบ จนถึง เจ็ดสิบห้า มิล ซึ่งถือว่าครอบคลุมโต๊ะหลายๆตัวอยู่พอสมควร ถัดมาเรื่องของ VESA Mount หรือตำแหน่งรูน็อตบริเวณหลังจอ รองรับระยะเท่าไหร่กันบ้าง รวมถึงว่าแขนจับจอเนี่ยรองรับเท่ากันไหม มาตรฐานของจอส่วนใหญ่ในตลาดรวมถึงว่า Humanmotion ทั้งสองรุ่นเนี่ยจะรองรับเป็น VESA Mount ตั้งแต่ เจ็ดสิบห้าคูณเจ็ดสิบห้า มิล แล้วก็ หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อย มิล ซึ่งค่านี้ใช้ได้กับจอทุกรุ่นแน่นอน แล้วก็ขอเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยเรื่องของความยากง่ายในการติดตั้ง สอง รุ่นนี้ อย่างที่ หกขีดหนึ่ง อ่ะจะติดตั้งค่อนข้างง่าย ขยับตำแหน่งได้สะดวกเอามือหมุนน็อตด้านใต้ได้เลย แต่ด้วยโครงเหล็กที่ยื่นมาค่อนข้างเยอะอาจจะเกะกะเล็กน้อย ขณะที่ตัว ที เก้าขีดหนึ่ง จะไม่มีโครงยื่นลงมาเลยเน้นเรียบๆ แต่เวลาปรับขยับการหนีบจะยุ่งยากมากกว่า เพราะต้องยกโครงด้านบนออกก่อนแล้วก็ไขน็อตบริเวณด้านใน ถ้าสมมุติว่าติดตั้งจอไปแล้วเดินสายไฟหมดแล้วจะมาขยับตำแหน่งทีหลังเนี่ยค่อนข้างจะยุ่งยากมากๆ ก็เล็งตำแหน่งให้ดีตั้งแต่ติดตั้งจะได้ไม่ต้องมานั่งปวดหลังนะคะ หลังจากที่เราสอนเลือกสเปคทุกอย่างไปครบถ้วนให้ตรงกับตามการใช้งาน สิ่งถัดไปจะเป็นเรื่องของการดีไซน์และงานวัสดุ ซึ่งก็จะมีทั้งแบบดีไซน์เรียบๆมินิมอลหรือว่าเป็นเกมเมอร์จ๋าๆมีไฟ อาร์ จี บี เสริมเข้ามาอะไรประมาณนี้เนาะก็ เลือกเอาแล้วแต่ความชอบ แต่ถ้าเป็นเฟซก็จะเน้นแต่งตัวคอมโทนขาว มินิมอลหน่อย สีไม่ต้องเยอะมาก อาจจะชอบน้องเล็กอย่าง ที หก หนึ่ง เพราะว่าน้องเป็นสีขาวเนาะ แต่ถ้าเกิดแบบเน้นเท่ๆ ดุๆ ก็มาโทนดำในตัว ที เก้า หนึ่ง กันได้ เรื่องสีสันของแขนจับจอทางแบรนด์เขาฝากมาบอกเพิ่มว่าในอนาคตจะมีสีอื่นๆเข้ามาอีก ไม่ได้มีแค่สีดำหรือว่าสีขาวนะคะ แล้วก็ในหลายๆรุ่นเนี่ยมักจะมีที่เก็บสายไฟมาให้ด้วยเพื่อเพิ่มความเป็นระเบียบเรียบร้อย แต่จะซ่อนได้กิบมากแค่ไหนก็ขึ้นอยู่แต่ละตัว อย่างที่ หก หนึ่ง ราคาประหยัดกว่า ก็อาจจะเก็บสายได้ไม่เนียบมากด้วยข้อจำกัดตัวข้อต่อต่างๆ วิธีเดินสายแบบลอย ยิ่งถ้าโต๊ะคอมเพื่อนๆเนี่ยมี light bar มีสาย audio มันจะรกชัดเจน ขณะที่ลูกพี่ใหญ่ ที เก้า หนึ่ง สามารถจะซ่อนสายช่วงข้อต่อด้านบนด้านล่างได้ จะเก็บสายได้เนียบกว่า แต่ก็ราคาสูงกว่าเล็กน้อยเนาะ ส่วนเรื่องของงานวัสดุจะมีทั้งแบบโลหะล้วน ซึ่งจะเด่นเรื่องของความแข็งแรง แต่ตามมาด้วยน้ำหนักที่มาก กับอีกแบบเป็นวัสดุไฮบริด คือใช้โครงโลหะ แต่วัสดุข้อเป็นพลาสติก ได้ความแข็งแรงเหมือนกัน แต่น้ำหนักก็จะเบาลงมากว่า อีกทั้งราคาก็มักจะถูกกว่าด้วย ซึ่ง Humanmotion ทั้งสองรุ่นก็จะเป็นแบบอย่างหลังนะคะ ใช้วัสดุทั้งเหล็กอลูมิเนียม แล้วก็พลาสติกรวมกันเลย รุ่นใหญ่อะดูแบบแข็งแรง แน่นหนามากๆ แล้วก็หนักด้วย แต่ก็เข้าใจได้เพราะว่ารุ่นนี้รองรับจอขนาดใหญ่น้ำหนักเยอะๆนั่นเอง แล้วนี่ก็จะเป็นทริคเบื้องต้นในการเลือกซื้อแขนจับจอจากที่พวกเราลองใช้งานกันมานะคะ ถ้าเกิดใครดูจนจบเนี่ยแล้วสนใจแขนจับจอของ Humanmotion บอกเลยว่าราคาเขาดีงามแบบที่เฟซโปรโมทไปช่วงต้นคลิป อย่างตัวเริ่มต้น ที หก หนึ่ง อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้น เอาจริงเฟซเชียร์ตัวนี้นะ สีน้องสวยแล้วก็มินิมอลราคาดี ส่วน Humanmotion ที เก้า หนึ่ง ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย ราคาอยู่ที่ สองพันเก้าสิบ บาท เน้นการรองรับน้ำหนักจอได้เยอะ ใช้กับจอโค้ง จอขนาดใหญ่ได้ แล้วก็ทุกรุ่นมีรับประกันศูนย์ไทยให้ สาม ปีเต็ม ซึ่งพิกัดต่างๆเฟซแปะไว้ให้ที่ YouTube Shopping Tag มุมซ้ายล่าง หรือว่าคำอธิบายคลิปนะคะ ใครชอบแบบไหนไปลองเลือกกันได้เลย แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปแล้วครับ บ๊ายบาย